โอ้เลาะชมสวนวันนี้ฮะดูไม้สวยๆที่ชื่อว่าต้นซองฮะมีทั้ง ซองออฟจาเมกาและซองอินเดียนะ เลยพามาดูไม้สวยๆที่ น่าปลูกประดับกันนะ ใครที่ชอบไม้ประดับ ตระกูลซองฮะก็ดูไว้ฮะ สวยจริงๆฮะ ปลูกให้ร่มเงาก็ได้นะ ตัดแต่งทรงแล้วแต่เราจะต้องการแบบไหน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โหวันนี้พามาดูต้นซองฮะสองต้นที่ปลูกคู่กันก็เป็น ซองออฟอินเดียกับซองออฟจาเมกานะ ก็เป็นไม้ที่ปลูกไว้นานเกินสิบปีแล้วฮะนะ เห็นไหมดูความสวยงามของเขานะ ซองออฟจาเมกานี่ก็จะ มีสีที่ ออกเป็นใบลายๆฮะ คือลักษณะของพวกนี้ใบมันจะคล้ายกับใบกวนอิมนะ นี่ฮะ ซองออฟอินเดียก็จะเป็นสีเขียวนะ ปลูกไว้นานๆฮะดูต้นเขาก็ถือว่าต้นใหญ่นะ แล้วก็ปล่อยให้เป็นพุ่มเนี่ยก็จะสวยงามเลย ก็ได้สูงไม่มากฮะนะประมาณสัก สี่ถึงห้า เมตรเนี่ยนะกำลังดี มันสูงมากเราก็สามารถตัดแต่งได้นะ นะไม้ประดับที่ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวฮะนะ ทีนี้เราก็ปลูกเป็น ใส่เหมือนปลอกท่อฮะนะ นี่ฮะ คล้ายๆเป็นปลอกท่อฮะ อยู่ได้หลายปีแล้วก็สามารถควบคุมพื้นที่ได้นะตัดข้างล่างให้โปร่งก็สวยงามฮะนะ นี่แหละครับ ต้นซองฮะ ซองออฟอินเดียจะมีสีเขียวส่วน ซองออฟจาเมกาก็จะมีสีเหลืองสลับนะ สวยงามฮะสวยงาม อ่ะครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็พามาชมเพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ